สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่แหม่มฟาร์มกระต่ายจันทบุรี มาเบิ่งกระต่ายกันค่ะกับหนูตะเภาเนาะ หนูตะเภาที่แหม่มฟาร์มกระต่ายจันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจเลี้ยงง่ายเด้อพี่น้อง แค่เอาเฟียงก้อนหรือว่า ถ้ามีแต่ยายไหมล่ะเพิ่นเอาเกี่ยวหญ้ามาให้กิน แบบว่าเพิ่นว่า โอ้ย เห็นมันกินดีเหลือโตนมันก็ไปเก็บมาให้มันกินพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายเด้อ นั่นเห็นบ่ เอาเฟียงกับหัวอาหาร หัวอาหารนั่นก็บ่หลายดอกพี่น้อง บ่เปลืองซ้ำหัวอาหาร นี่ล่ะ เอาเฟียงมาให้เพิ่นกิน เพิ่นก็กินอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็แวะเวียนเข้ามาเบิ่งได้ อยู่ที่แหม่มฟาร์มกระต่ายจันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่ก็สิมีเลี้ยงเทิงกระต่ายเทิงหนูตะเภาเด้อพี่น้อง หนูตะเภาสีสวยๆ นี่ล่ะพี่น้อง ออกแม่แพร่ลูกมา เลี้ยงบ่ยากพี่น้อง เอาเพิ่นไว้ใต้เตียง ยามนั้นเพิ่นก็ออกไปกินหญ้า แต่ว่าเพิ่นก็ยามคืนเพิ่นก็เข้ามาหม่องเจ้าของ เพิ่นฮู้หม่องหลับหม่องนอนคือหยังนี่เด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ อยู่ได้เลี้ยงปนกันไปกับไก่กับกระต่ายกับหนูตะเภาเนาะพี่น้องเนาะ ยามเว็นเพิ่นสิบ่ใคร่ออกปานใดดอก เพิ่นร้อน เพิ่นสิออกยามมื้อแลง เพิ่นสิออกไปแบบว่า อากาศเย็นๆ จักหน่อยเพิ่นก็สิพากันออกไป พาลูกออกไปหากินข้างนอกพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเป็นตอนเช้า เพิ่นก็สิบ่ทันออกปานใดเนาะ เพิ่นเห็นแสงแดดเพิ่นก็สิบ่ออกปานใด พู้นละช่วงบ่าย 3 บ่ายหยังพู้นล่ะพี่น้อง เพิ่นสิออกไปหากินหญ้า ก็สิมีสนามหญ้าข้างนอกให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้เราก็ถ่ายอยู่แต่ในคอกเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง ให้เพิ่นเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ถ่ายไว้ นี่ล่ะ เพิ่นก็สิพากันขึ้นไปหากินหาเล่นจั่งซี้ล่ะ ผู้โตใดอยู่ใต้เตียงเพิ่นสิหลายอยู่เด้อพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ทันได้ออกมา ถ้าแม่มาถ่ายเพิ่นก็สิบ่ทันออกมาปานใด ก็คันตั้งกล้องไว้เพิ่นบ่ฮู้ว่าเราถ่ายเพิ่นก็สิออกมา เพิ่นก็สิเป็นย้านคนจักหน่อยเด้อพี่น้อง แต่คันผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยง แบบว่าใส่กรงไว้ เล่นกับเพิ่นซุมื้อ เพิ่นก็สิคุ้นเคยเด้พี่น้อง เพิ่นสิบ่ดื้อบ่มึนเด้ อันนี้ก็บ่ดื้อบ่มึนดอก แต่ว่าแบบว่าเราเลี้ยงส่วนหลายเนาะ เราก็บ่มีเวลาใส่ใจปานใด ก็หาแต่เฟียงแต่หยังมาให้เพิ่นกิน ก็พอได้เบิ่งสวยงามพี่น้อง ผู้ใดมีร้านอาหงอาหาร หรือคาฟงคาเฟ่จั่งซี้ อยากเอาไปเลี้ยงแบบว่า ให้พวกที่เขาเจ้ามาคาเฟ่เบิ่งแหมพี่น้อง ให้เขาเจ้ามานั่งเบิ่ง โอ้ย นกพิราบก็จักว่ามาแต่ไสดอก นกพิราบหลายหลายพี่น้อง คันให้ว่าหัวอาหาร แต่ว่ายามเว็นบ่ค่อยให้หัวอาหารดอก เพราะว่านกพิราบมันเข้ามา ให้หัวอาหารตอนกลางคืนพี่น้อง ยามเว็นให้เพิ่นกินเฟียงกินหญ้าจั่งซี้ล่ะ หญ้าก็บ่ได้ให้หลายดอก เพิ่นเลี้ยงง่ายกินได้ทุกอย่าง ใบตองกล้วยอิหยังเพิ่นก็กินได้ เพิ่นกินได้ทุกอย่าง ใบบักเขือเพิ่นแฮ่งมักเด้พี่น้อง เอ้ย ข้อยปลูกบักเขือไว้ เพิ่นลักกินบักเขือข้อยเกือบหมดแล้ว <laughs> <laughs> บัดนี้ยายไหมก็ได้ไปหาหญ้ามาให้กิน คันเห็นหญ้างามๆ จั่งซี้ ยายไหมเพิ่นก็เกี่ยวมาให้กินเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงบ่ยาก ข้อยสิเป็นคนเลี้ยงของที่เป็นอาชีพที่ว่าบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ จั่งเลี้ยงงัวเลี้ยงควายข้อยก็บ่เลี้ยงดอก เพราะว่าเพิ่นกินหลาย สั่วสิไปหาหญ้ามาให้เพิ่นกิน อุ้ย เสียเวลาพี่น้อง อันนี้กำเดียวเพิ่นก็กินได้ตั้งหลายโตเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกำเดียวกินได้บักหลายโต ยามเฮาบ่มีเวลา เฮาก็ใส่เฟียงให้เพิ่นพี่น้อง เอาเฟียง ยามมันแบบว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวมาแล้วจั่งซี้ เพิ่นอัดเฟียงก้อน เฮาก็ไปซื้อเฟียงก้อนมาให้เพิ่นกินนะ นี่ล่ะเพิ่นก็สิแล่นกินอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิแล่นเข้าแล่นออก เพิ่นซนนำเฟียงนำหยังก็ดีอยู่พี่น้อง แต่สัตว์ที่เพิ่นย้านเด้อ เป็นอันศัตรูที่เพิ่นย้านก็คือจั่งเป็นแมวเป็นหมาจั่งซี้ เป็นแมวเป็นหมาเฮาก็บ่เลี้ยง แต่ว่าแมวบ้านอื่นเพิ่นก็เข้ามาอยู่ แต่ว่าก็แบบว่าเฮาก็ระวังเอาล่ะพี่น้อง คือเฮาก็ระวังของของเฮาเอาเนาะ เพราะว่ามันก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ มันก็บอกบ่ถูก บางเทื่อมันก็มายามค่ำยามคืน แต่ว่าหม้องยามเว็นก็สิปล่อยเพิ่นจั่งซี้แหละ แต่ว่ายามคืนเพิ่นก็สิเอาลวด เอาอันตาข่ายมาขังเพิ่นไว้ บ่ให้แมวให้หยังเข้าไปเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิเริ่มออกมาหลายแล้วเด้ เพราะเพิ่นฮู้ว่าแม่บ่ได้อยู่นี่แล้ว ตั้งขากล้องไว้ แม่ก็หนีไปหาหดน้ำต้นไม้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพิ่นฮู้ว่าบ่มีคนแล้วเพิ่นก็สิออกมา ตามหลักแล้วเลี้ยงนี่ก็ขายดีอยู่พี่น้อง มื้อวานก็ลูกค้าก็มาเอาสองตัวสามตัว ก็ปรากฏว่าได้ขายซุมื้ออยู่ สำหรับผู้ใดอยากมีร้านอาหาร มีคาเฟ่เด้อพี่น้อง มีร้านอาหาร มีคาเฟ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเอาไปย่างให้หมู่เพิ่นเบิ่ง ดื่มกาแฟ ก็เบิ่งหนูตะเภา เบิ่งกระต่ายไปนำเนาะพี่น้อง อยู่ฟาร์มนี่ก็สิมีหนูตะเภา กระต่ายสวยงาม แล้วก็แจ้สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลี้ยงไปครบชุดพี่น้อง แบบว่าเลี้ยงไว้ก็มีความสุขดีเด้ การกลับมาอยู่เมืองไทยก็นี่ล่ะ ความสุขก็ได้อยู่นำพวกเขานี่ล่ะพี่น้องแหละ ได้นั่งชมพวกเขาไปเรื่อยๆ ก็คันเฮาเฮ็ดมีความสุขไปเรื่อยๆ มันก็บ่อยากออกไปข้างนอกเด้พี่น้อง มันก็นั่งชมแบบว่า แบบบอกบ่ถูกพี่น้อง แบบตื่นขึ้นมาเฮาก็ได้เบิ่งได้ชมลูกๆ เต้าๆ จั่งซี้ ก็มีความสุขดี บ่ต้องจำเป็นต้องออกไปข้างนอกพี่น้อง บางเทื่อเฮาเบื่อหน่าย อยากออกไปเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้ แต่ว่าอยู่นี่บ่เบื่อบ่หน่าย แล้วก็บ่อยากออกไปไส ก็คือความสุข ผู้ใดที่เหงาๆ เศร้าๆ มาเลี้ยงพวกเขาเบิ่งเด้อพี่น้อง มีความสุขอีหลี ตามข้อยเฮ็ดมาดอกว่าเบิ่งกระต่ายมันมาตอขา เอ้า อย่าเฮ็ดของแม่แม่ล่ะลูก